บิวลองกินผักกับแจ่วหน่อยไหม
อีเหม็นแบบเนี้ยใครจะไปกินได้อะเอาออกไปนะจะอ้วก หืม อาหารแบบเนี้ยใครมันจะกินลงบิวไม่ใช่เด็กบ้านนอกนะถ้าแม่อยากกินมากเนี่ยก็ไปนั่งกินหน้าบ้านคนเดียวโน่นแล้วก็อย่าเอาเข้ามากินในบ้านด้วยเพราะว่ากลิ่นมันเหม็นติดบ้านเข้าใจปะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณแม่คะบิวบอกแล้วไงคะว่าคุณแม่ถือของเองเห็นไหมอะกับข้าวน่ากินน่ากินเนี่ยหกหมดเลยบิวเสียดายอะค่ะ
แม่ครับที่หลังมีอะไรอ่ะแม่ก็บอกบิวสิครับบิวเขาเป็นลูกสะใภ้ ยังไงอ่ะเขาก็เต็มใจที่ช่วยแม่อยู่แล้ว
อืม
จริงไหมคะที่รัก
ใช่ค่ะ ไหนๆเนี่ยอาหารเย็นมันก็หกหมดแล้วอะค่ะงั้นเราออกไปหาอะไรกินข้างนอกกันไหมคะบิวอยากกินอาหารญี่ปุ่นอะ
แม่ไปด้วยกันไหมครับ
เออ แม่เขากินไม่เป็นหรอกค่ะไว้เราค่อยแวะซื้ออย่างอื่นมาให้แม่กินก็ได้เนาะไปกันนะคะบิวหิวแล้วอะ
จ้ะ
นั่งนี่พี่
บิว จ้างแม่บ้านใหม่เหรอ ทำไมแก่แก่
แม่ตั้มอะ
ฮะ แม่ผัวเธอ หนีจะบ้านนอกอะไรเบอร์นั้นน่ะ แต่งตัวก็สกปรกมอมแมมหนีขยะแขยงอ่ะ
บิวถึงได้เซ็งแบบนี้ไงคะพี่แอน นี่บิวไม่กล้าชวนใครมาบ้านเลยนะคะช่วงเนี้ยบิวอายอ่ะพ่อแม่บิวเป็นถึงเจ้าของธุรกิจใหญ่โตตั้มมาจากบ้านนอกอ่ะบิวยังพอทนเพราะว่าตั้มอ่ะเขาไม่เหลือเค้าโครงไอ้หนุ่มบ้านนอกแล้ว แต่แม่ตั้มนี่สิคะ
บิว พูดถึงบริษัทอะ บิวรู้ใช่ไหมอะว่าเบสามีพี่ตอนเนี้ยกำลังตกที่นั่งลำบากอะบริษัทที่สามีพี่ก่อตั้งอะไม่มีกำไรเลยอะ
พี่แอนกำลังจะบอกให้ตั้มเนี่ยถอนตัวจากการเสนองานแข่งกับสามีพี่เพื่อช่วยพี่ใช่ไหมคะ เรื่องนั้นน่ะบิวเสียใจด้วยนะคะ พี่แอนก็รู้ว่าตอนนี้บริษัทของบิวก็กำลังแย่ ถ้าไม่ได้ดีลเนี้ยพ่อแม่บิวต้องล้มละลายแน่
แหมพี่ก็พูดไปงั้นแหละพี่ไม่กล้าขอให้บิวทำเพื่อพี่ขนาดนั้นหรอก
ๆก็ดีค่ะ อืม ที่รักคะ บิวถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ว่าไงคะ
อืมแม่คุณจะอยู่ที่นี่อีกนานไหมคะ
ทำไมเหรอบิว บิวไม่โอเคเหรอ
อืมมันก็นิดนึงอะค่ะ แม่คุณอะชอบกินอาหารที่แปลกๆกลิ่นแรงๆ อืมบิวไม่ค่อยชอบอะค่ะ
ขอโทษนะบิว บิวช่วยอดทนหน่อยนะ ช่วงนี้แม่พี่ไม่ค่อยสบาย พี่ไม่อยากให้แม่อยู่บ้านนอกคนเดียวอะ โรงพยาบาลก็อยู่ไกล ถ้าเกิดอาการแม่กำเริบขึ้นมาเนี่ยมันจะแย่เอา
อืม ก็ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
บิว
อ้าวพี่แอนนั่งก่อนสิพี่
นี่แล้วทำไมแม่ผัวแกอะถึงนั่งกินข้าวแบบนั้นล่ะ
ก็อยากกินของเหม็นๆเน่าๆก็กินที่พื้นไปเลยสิ
ร้ายมากนะยายบิว
เออว่าแต่พี่แอนมาเนี่ยมาทำไมอ่ะถ้าจะมาคุยเรื่องนั้นอ่ะฉันไม่คุยด้วยนะ
เปล่าก็ช่วงนี้เห็นแกเครียดๆอ่ะก็เลยว่าจะชวนแกไปช้อปปิ้ง
โอ้ยไม่เอาอ่ะบิวขี้เกียจเดิน
ถ้าอย่างนั้น มาหาอะไรทำแก้เครียดกันดีกว่า ไม่ต้องออกแรงเดินด้วย
ทำอะไรอ่ะ
ก็คุยกับผู้ชายในแอปไง
จะบ้าเหรอพี่บิวมีตั้มอยู่แล้วนะ
โอ๊ยก็แค่ขำๆเองอะแก้เซ็งแก้เครียดพี่อะก็ทำอยู่ประจำแล้วอีกอย่างหนึ่งบิวก็ไม่พอใจยีแม่บ้านนอกนี่อยู่ไม่ใช่หรอ
ก็ดีเหมือนกันคุยขำๆเนี่ยจะได้กระชุ่มกระชวย
เอาโทรศัพท์มาพี่โหลดแอปให้ <laughs> อ่ะเรียบร้อย <laughs> มีอะไรป่ะ
บิวอย่าทำแบบนี้เลยลูก
ยุ่งอะไรด้วยเป็นแค่แม่ผัวไม่ใช่แม่แท้ๆไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ยุ่งก็คงไม่ได้ ในเมื่อตั้มอ่ะเป็นลูกชายของแม่ การที่บิวทำแบบนี้ ก็เท่ากับเหมือนว่าบิวอะสวมเขาให้ลูกชายของแม่นะ
โอ๊ย ก็อีกแค่คุยเนี่ยจะมาสวมของสวมเข่าอะไรฮะป้าประสาท
ถ้าไม่อยากให้ทำเนี่ยคุณแม่ก็กลับบ้านนอกไปสิคะ ไปซะตอนนี้เลยเป็นไงดีคะไปเลยค่ะไปเลยชิวไป ไปสิ ไป
โถ่เอ้ยคนยิ่งรีบๆอยู่ ลืมของซะได้
เอ้า ออกไปสิออกไป
คิดว่าไล่แม่ไปแล้วอะ แม่จะไม่บอกเรื่องนี้กับตั้มอย่างนั้นเหรอ
ขู่ฉันเหรอ
ไม่ได้ขู่ ถึงแม่จะเป็นคนบ้านนอกไม่รู้เรื่องอะไรอะแต่แม่ก็ไม่ยอมให้ลูกชายของแม่น่ะอยู่กับคนใจร้ายอย่างบิวหรอกนะ
คิดว่าทุกวันนี้ที่ตั้มเขาได้ดีเพราะใครไม่ใช่เพราะครอบครัวฉันหรอกเหรอหัดสำเนียกตัวเองซะบ้างนะ หรือว่า อยากจะเป็นตัวถ่วงของลูกชายก็ลองดู
น่าสงสารจริงๆ
สงสารอะไร
ถ้าหนูไม่มีพ่อแม่รวยอ่ะหนูอ่ะไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลย ทั้งมารยาทและสมบัติผู้ดีไม่มีสักอย่างหนึ่งเลย
บิว แม่ผัวแกด่าว่าแกเป็นไพร่อ่ะไม่มีสกุลลุนชาติอ่ะ
น้อย
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
เปล่านะคะบิวไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นอะ
ก็เห็นอยู่เนี่ย
ก็เมียแกน่ะเขาไม่พอใจที่แม่ตักเตือน
แม่เตือนบิวเรื่องอะไรครับ
ก็เพื่อนของเมียแกน่ะ ชวนให้เมียแกน่ะคุยกับผู้ชายคนอื่น แม่ไม่ชอบที่จะเห็นลูกชายคนเดียวของแม่ต้องถูกหลอกแม่ก็เลยห้ามไว้
จริงเหรอบิว
ก็แล้วไง ยังไม่ได้คุยสักหน่อยถึงคุยจริงเนี่ยแล้วมันจะทำไมก็บิวเบื่อบิวเบื่อที่ตั้มไม่ยอมไล่แม่มันนอนนี่กลับไปสักทีอ่ะ
ก็เลยหาข้ออ้างเป็นคนอื่นงั้นเหรอ พอกันที ไปเลยครับแม่เราไปจากที่นี่ดีกว่า
คุณจะไปไหนคุณไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ คุณลืมไปแล้วเหรอว่าที่คุณอยู่ดีกินดีทุกวันเนี้ยก็เพราะใคร ถ้าคุณจะไปก็อย่าหวังว่าจะได้กลับมา
กลับมาก็บ้าแล้วคุณทำกับแม่ผมขนาดนี้ เชิญคุณอยู่กับเพื่อนคุณไปเถอะ อดตายยังดีกว่าอยู่คนแบบคุณนะ ไปครับแม่
จะไปไหนก็ไป
นี่ ผัว ไม่ตายก็หาใหม่ได้
พวกเลี้ยงไม่เชื่องบิวเกลียดคนพวกนี้เข้าไส้เลยพี่แอนพาบิวไปช้อปปิ้งทีบิวอยากใช้เงินเนี่ยระบายอารมณ์
<laughs> เห็นทีเนี่ยจะไม่ได้แล้วล่ะจ้ะ
ทำไมไม่ได้อะก็ไหนพี่แอนบอกว่าจะพาบิวเนี่ยไปทำอะไรแก้เซ็งไง
เพราะว่าภารกิจของพี่อะลุล่วงแล้วอะสิ <laughs> อ่ะไหนๆก็พูดแล้วบอกตรงๆเลยก็แล้วกันนะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของฉันเองแหละ
พูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
<laughs> ก็ฉันเนี่ยวางแผนให้แกเนี่ยเลิกกับผัวแกไง
พูดเรื่องบ้าอะไร
ฉันก็หลอกให้แกเนี่ยเลิกกับผัวแกไงนางโง่
พี่แอนพี่ทำแบบนี้กับฉันทำไม
ก็เพื่อช่วยผัวฉันไง ฉันเคยขอแกดีๆแต่แกไม่ช่วยฉันก็เลยเขี่ยมือดีของบริษัทแกออกนั่นก็คือตั้ม ถ้าเกิดว่าบริษัทแกไม่มีตั้มเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าบริษัทแกเนี่ยไม่มีอะไรเลย กระจอก
แกนางบ้า
ช่วยไม่ได้นะฉันจะรอดูวันที่บริษัทของแกเนี่ยล้มละลายก็แล้วกันนางบิวน้องรัก บ๊ายบาย